ไปแล้ว แล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับดิ
นี่ก็ไป เนื่องสิ่ง สิ่งนี่ไปนี่สินค้า
อ๋อไปเล่นชิงช้า อ่ะเออเอออ่ะสวัสดีสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับดีๆดิ
อ่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับนี่ก็ไป นี่สินค้าครับ
นี่ เป็นงาน ไปที่ไหนไปที่ไหน
ที่สี่เหลี่ยม
ไปที่เซเว่นเซเว่นมันมีที่ไหนชิงช้า
นี่ก็
มันมีงานอะไรงานอะไร
มีงานมี มีงาน หน้า มี
<laughs> มีอะไรนะมั่วเรา
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่งาน
นี่จีกัน
เดี๋ยวเจอกันที่งานโอเคไปขับรถ
นี่ ไปทำรถ
อืม
โอ้
นี่เป็นไง
เนี่ยจอดซ้ายมือ
เป็นไง ดีไหม
นี่
เล่นอะไรบามจะเล่นอะไร
หนูตอนนี้สินค้า
ชิงช้าเลย
สินค้าตะหวาน ว้าวน่า หนูหนูหนูเตี้ยเตี้ยหนู หนูเตี้ยเตี้ย
โอ้ยดูหมูปะ
จะเล่นอะไร
หนูตอนนี้สินค้า
ใช่เลย มันมีแค่นั้นเองนะเครื่องเล่นนะ
เอามา
เอานมเอาเนื้อ
เอาหนู
<laughs>
เอาไม่จับแล้ว จับดิ
จับดิ
มันหมดแล้ว
ยังไม่หมด
อันนี้ตัวนี้หมด ตัวนี้ตาจีน่า ตัวนี้ตัวนี้ น้อง
<laughs> เป็นไง
เหม็น
สนุกก็ให้ดิให้นม
อืม เอาอีกขวดหนึ่งเลยสามขวดห้าสิบ
สามขวดห้าสิบ ให้มันดิให้มันดีๆเออ ให้อาหารให้นมหมู เป็นไงมาเป็นไง
น้องเสียงดังเลย
โหให้อาหารกระต่ายกันเนี่ย
โอ้ย
เป็นไง เออให้อาหารกระต่ายให้ตัวไหน
ถ้าตัวนี้ ตัวนี้อยากอยากกินอ่ะ
เออ
จ๋าจะตักไข่อ่ะ พ่อ จ๋าจะตักไข่
อ่ากระต่ายเว้ย
พ่อ
ฮะ
แม่เอาแครอทนี่แครอทมา
ได้ของ
เอาดิเนี่ยให้
ตัวนี้ตากินสีดำอ่ะ
ฮะ
หนูเจอกันนี่นี่ตาเด็ดดึงดึง
เออก็ให้อาหารก่อน
เอออันนี้ให้ให้อันนี้ก่อนอ่ะ
ก็หนูจะให้อาหารกระต่ายอ่ะ
ฮะ
เป็นคนรักสัตว์ขึ้นมาเลยทีเดียว <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันกัด
เดี๋ยวมันกัดเอา เดี๋ยวมันกัดเอา
แม่ก็มีป้ายด้วย
เออเขาป้ายบอกห้ามจับ
เอา ห้ามจับ
แม่ตัวแม่ ตัวนี้อยากกิน
<laughs> เป็นไงเป็นไง
โอ้
อย่าไปจับอย่ามันแทะเอาแทะนิ้วเนี่ยมันแทะนิ้วตรงเนี้ย
ย เหนียว
เจ็บ
เหนียวเลือดออก
เออเดี๋ยวมันกัดนิ้วเดี๋ยวออก
น้ำหมดเลยนี่กินอาหารตายเสร็จแล้ว แล้วไม่หมดเลย เดี๋ยวตากัดเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยง่า
เนี่ยให้อาหารกระต่าย มันต้องรักสัตว์ขึ้นมาเลยละ
กัดขึ้นมาเหรอ
ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เอาไงหมดยัง
ทำไม่หมดเลย
อ้าวเราจะไปเล่นยังเล่นเรื่องเล่นได้ยัง
ด้วงอ่ะ
ให้มันหมดสักทีดิจะได้ไปเล่นเครื่องเล่น เต้นด้วยอ่ะให้อาหารไปด้วยเต้นไปด้วยอ่ะ อ่ะ อ่ะ เต้นไปด้วยเด้งไปด้วยให้อาหารเต้นเด้งไปด้วย
หมดแล้ว
<laughs> ไป
ไป พอแล้วอันเอาถ้วยให้ยาย
เฮ้ยไป นี่ก่อนมานี่ก่อนมาซื้อตั๋วก่อน
โน่นไปโน่นแล้ว ยังไม่ได้ซื้อตั๋วเลย เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนโอเคไหม เออรอซื้อตั๋วก่อน ไปแล้ว นั่งรอเราเรานั่งรอ มาแล้ว โอ้ แล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้นะครับบัมมาแล้ว เฮ้ย ซื้อตั๋วก่อนเดี๋ยวแม่ซื้อตั๋วก่อนโน่น เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะ เออ ขึ้นชิงช้ากันนะ ขึ้นไงหนูจะขึ้นไง <laughs> เออ เออ ไป
เจ้าตอบว่าฮักที่ไร พี่ถามว่าฮักเขาได้ เจ้าตอบว่าฮักเขา
อะ อ่าเดี๋ยวมันก็แม่ น่ะแม่ก็มาอีก
แม่เข้ามาดิ
ไม่ได้ขึ้นกับป๊าสองคน โอเคไหม ให้แม่อยู่ข้างล่างเนี่ย ไปขึ้นไป โอ้ย เออชิงช้าสวรรค์ เออ ตกไหมตกไหม โอ้ลงแล้ว เออขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วสูงไหมสูงไหม สูง <laughs> นู่นแม่นู่นแม่อยู่ข้างล่างนู่น เออบายบายแม่นะ บาย
เน่าจัด
ฮะ สูงไหมเสียวไหม เสียวไหม
เดี๋ยว
เสียวป่ะ
เดี๋ยวจะตก
เสียวจะตกเลย <laughs> โน่นแม่บายบาย เออสูงสูง
แม่ครับ พ่อมีเนื้อให้ถูมาด้วย
เออรถไฟหนูขึ้นมาแล้วรถไฟอ่ะ หนูไปเล่นมาแล้ว เฮ้ยเต้นกันเต้นกันเฮ้ยจะจะจะ เต้นเต้น เออเออ เต้นเต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลยเออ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  โอ้เต้นใหญ่เลยว่ะประมาณเนี้ย โอ้โห โอ้ โอ้เต้นใหญ่เลยว่ะ เออเออ โน่นแม่นะ เออ
แม่นั่งไง
ฮะ
แม่อยู่หายจริงเนี่ย
เออไฟอะดิ โอ้สูงให้ดูนู่นอู้ยั สูงเลย ขึ้นบนฟ้าแล้ว โอ้ ขึ้นไปเลย หาจันเจ้าเลย
ตันเต้าเลย
เออ หาจันเจ้าเลย
ว้าว ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ อ่ะ เออ
เพื่อนว่าค่ะเจ้ามาเลยอ่ะ
หา
เห็น
อะไรนะ
เห็นรถให้เจ้ามาเลยอ่ะ
เออ เห็นรถไฟตัวมันเลยยังสูงเลย นู่นดูเขานู่น โอ้ บัมอยู่อย่างสูงเลย โอ้ พอยัง
พอแล้ว
พอแล้ว
ตกแล้วตกแล้ว
ตกแล้ว
ดูท่านหมดที่
เออ
สูงมากอ่ะ
เออ สูงมากเลย เป็นไง เป็นไง โอ้ กลัวไหม บัมกลัวไหม ฮะ บัมกลัวไหม
ป้าดูภูเขาสิ
เออ
อ่ะ อ่ะ
บาย หยุดแล้ว ไปเล่นอันอื่น ไปเล่นอันอื่น เล่นอันอื่น เดี๋ยวเราไปปาโป่งกันนะ ไปปาโป่งเหรอ
เนี่ยตักไข่นะ
เออ ไป
เดี๋ยวคนก่อน มีเบอร์ลูกๆกันไหม อ่าเอาไหน จับเอาลูกนึง เออหยิบไปนู่นไปให้พี่เขา กี่ลูกดีคะ เท่าไหร่
เอาอีกสองลูกอ่ะ
สองอัน
เอาสองอ่ะ
สองอันสองอัน
สองอันพอ
เบอร์สิบค่ะ
โอเค เต้นเต้น
อันนี้เบอร์สิบค่ะ มาอีกหนึ่งอันได้ไหมคะ
เอาเบอร์สิบ
แม่ค่ะเต้นเลยอ่ะ นู่นไปเลือกเอาไปไปเลือกตุ๊กตา
เออ นี่เลือกตุ๊กตาเนี่ย ได้เบอร์อะไร
อันนี้หนึ่งอันนี้สองอันค่ะ เอ้ย อันนี้สองอัน อันนี้หนึ่งอัน
เอาไหนไหนเอาไหนเอาไหน
ค่ะพี่สาว อันนี้สองตัว อันนี้หนึ่งตัว
อันนี้เอาช้างมา
นี่กบตัวนึงนี่
อันนี้หนึ่งอันไง
อันนี้สองตัว ไม่เอาเด้อ ไม่เอา
ไม่เอาได้ไงแล้วก็หนูจับมาแล้วอ่ะ
ไม่จับหรอก
เอาไหนเต่าอ่ะ
อ่าไม่แตกจะกลับบ้านนะ
โอ้ยอันแรกก็ไม่แตก
แดงไม่ใช่ลูกเด้งนั่นน่ะ เออ
ไม่ได้
เลี้ยงน้องเป็นไหมเนี่ยเลี้ยงน้องเป็นไหม
ไม่ได้
เอาอีกอันนึง
เดี๋ยวถ่วงเวลาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่วงเวลาก่อนปลาเป็นหรือเปล่า
โอ้ดอกแรก ไม่โดน อะไรวะ
ลูกเบลอเบล่า ข้างบนข้างล่างได้
โอ้โห <laughs> ไม่ได้เลย เดี๋ยวเขาหมดละ ถ่ายรูปเนี้ย นี่นะเราจะกลับบ้านแล้วนะเราจะหาของกินก่อนเนาะกินแล้วบัมจะกินอะไรไอ้ตุ๊กตาหนูอยู่นี่ที่ได้มาเนี่ยตาไข่เนี่ยกินเลย
กินเบชี่กว่า
กินเป๊ปซี่นะ ไปกินเป๊ปซี่ดีกว่าหาน้ำกินดีกว่าเหนื่อยแล้ว จับบัมเหนื่อยแล้ว
น้ำหน่อย
ไป
นี่
เราได้ตุ๊กตามาดูได้ตุ๊กตาอุ้ยเพียบเลยโอ้ได้แต่ตัวเล็กๆตัวใหญ่ไม่ได้เลย ไป ปิดคลิปครับ วันนี้มาเล่น
นี่
ของเล่น จบคลิปก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ จบคลิปครับ